สามีของฉันเขามีนิสัยแปลกๆอย่างหนึ่งที่คนอื่นเข้าใจไม่ได้เลยค่ะ คือเราสองคนเป็นคู่ที่ตรงข้ามกันทุกอย่างเลยค่ะ ความสุขของฉันคือการได้แต่งตัวสวยๆดูแลตัวเอง แต่สามีฉันน่าเหลือค่ะเขาไม่เคยสนใจเรื่องการแต่งตัวเลย แต่ความหลงใหลทั้งหมดของเขาพุ่งไปที่เรื่องเดียวเท่านั้นคืออาหารค่ะ ฉันก็เลยพยายามทำแต่อาหารที่เขาชอบให้ทานอยู่เสมอ แต่ดูเหมือนว่าแค่นั้นมันยังไม่พอสำหรับเขานะคะ เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากถุงพลาสติกที่เขาถือกลับบ้านทุกครั้งที่ไปทานข้าวนอกบ้าน ตอนแรกฉันก็แค่คิดว่า โห อาหารคงอร่อยมากสินะ แล้วก็ปล่อยผ่านไป ที่รัก นี่อร่อยมากเลยนะพี่ห่อกลับมาให้ตัวเองด้วย พอเขายื่นถุงให้ด้วยรอยยิ้มสดใสแบบนั้นฉันก็ไม่กล้าแสดงท่าทีไม่พอใจออกไป แต่มันไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะสิคะ ทุกครั้งที่มีงานเลี้ยงบริษัทเขาจะเอาถุงพลาสติกที่เตรียมไปใส่เศษอาหารที่เหลือกลับมาทั้งหมด ท่านประธานครับ ผมขอที่เหลือกลับบ้านได้ไหมครับภรรยาผมชอบทานมากเลย พอเพื่อนร่วมงานมาเล่าให้ฟังฉันนี่หน้าร้อนเผาอายจนอยากจะแทรกแผ่นดินนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดหมูสามชั้นหรือแม้แต่เครื่องเคียงเขาเก็บมาหมด ในที่สุดตู้เย็นบ้านเราก็เต็มไปด้วยถุงอาหารปริศนา ทุกครั้งที่เปิดตู้เย็นกลิ่นเหม็นเน่าที่ปนเปกัน ก็จะโชยออกมาจนฉันไม่อยากเข้าใกล้ตู้เย็นอีกเลย ฉันทนไม่ไหวจริงๆข้าเลยตัดสินใจระบายเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทฟัง แต่เพื่อนกลับพูดในสิ่งที่ฉันคาดไม่ถึง แต่แกไม่คิดหรือว่าเขาทำไปเพราะนึกถึงแกอะเขาแค่อยากแบ่งของอร่อยๆให้แกกินไง พอได้ยินคำนั้นปุ๊บความโกรธมันก็พุ่งขึ้นมาทันที นี่มันเป็นการกระทำเพื่อฉันจริงๆเหรอคะ ไม่ใช่การซื้อของใหม่ให้แต่เป็นการห่ออาหารเหลือของคนอื่นกลับมาอย่างน่าสมเพชเนี่ยนะ คนที่บริษัทจะหัวเราะเยาะฉันลับหลังขนาดไหน สงสัยภรรยาเขาไม่ทำกับข้าวให้กินละมั้ง ฉันรู้สึกผิดเหมือนกำลังเอาเปรียบความใส่ซื่อของเขาแต่ในขณะเดียวกันทุกๆวันมันช่างน่าอับอายและเจ็บปวดเหลือเกินค่ะ แต่ที่หน้าจอสองครั้งเพื่อรับโชคดีนะคะ